ก็ยิ่งใหญ่สมการรอคอยนะครับสำหรับรายการ k i n g ดอมทางช่องเ n ็มน็ตรายการเกาหลีที่น้องลิซ่าไปออกเนี่ยทั้งสื่อจีและเกาหลีออกมาอวยเพียบเลยยกตัวอย่างเช่น n n s i ซคเลีย a ออกมาบอกว่าลิซ่ากับกางเกงขาสัาน้นบูทหนังอวดขายาวทรงสเสน่ห์เธออยู่บนเวทีไม่ถึง1นาทีแต่กับดึงสายตาผู้ชมได้มากมายรวมถึงไอดอลวงอื่นๆที่อยู่ในห้องรอก็ส่งเสียงเชียร์กันเป็นอย่างมากนี่คือรุ่นพี่ลิซ่าที่แท้จริง อันนั้นเขาก็เขียนไว้อย่างนี้นะรวมถึงความเห็นเชิงบวกของชาวเกาหลีทั้งหลายด้วยนะฮะแต่ที่เห็นผลทันตาเห็นจะเป็นเรตติ้งของรายการครับมีรายงานว่าการปรากฏตัวของลิซ่าในรายการ k g ดอมเนี่ยทำให้เรตติ้งเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะครับจากเดิมที่ประมาณ0.28กลายเป็น0.5เรานักแสดงก็ต่างชื่นชมอร่าของลิซ่าที่มีผลต่อรายการนี้อย่างยิ่งครับ แหมช่องเอ็มเน็ต่าจะมีความสุขนะฮะได้น้องลิซ่ามาช่วยขนาดนี้แล้วรายการ g ดอมก็ปังไม่หยุดเลยครับเรตติ้งพุ่งไม่หยุดหรือแม้แต่เพจที่มีคนติดตาม6ล้านคนนะครับในเว่ยป๋อเนี่ยก็มาชมน้องลิซ่าด้วยพร้อมกับโพสต์ภาพของเธอลงไปแคปชั่นเขาก็ประมาณว่าลิซ่าสไตล์อียิปต์นั่นเองนะครับเรามาดูความเห็นชาวในกเกาหลีกันบ้างดีกว่าว่าเขาพูดถึงน้องว่าอย่างไรบ้าง อะไรเนี่ยมันจบแล้วหรอมันสั้นเกินไปนะเหมือนคียอพัตตาเลยอย่างเท่เลยอะอยังไงก็เถิดลิซ่าคือผู้ชนะแน่ๆฉันถึงกับดูโลโก้ด้านซ้ายอีกรอบว่าสรุปแล้วนี่มันรายการอะไรกันแน่รายการของลิซ่าหรือเปล่าบรรดาเด็กๆในรายการทั้งหลายก็ต่างพูดว่าคนดังมานี่นาดูท่าโพสเธอสิรีบมาเร็วเข้าโซโล่ฉันรอไม่ไหวแล้วฉันเพิ่งเคยดูลิซ่าครั้งแรกนะท่าโพสคือโคตรเจ๋งอะลิซ่าย,ยากโคตรเท่เลยฉันอยากดูต่ออีกสักหน่อยหนึ่งจังทำไมเธอเป็นคนต่างชาติแต่ร้องเพลงเสียงเกาหลีได้ดี ให้ตายเถอะเมมเบอร์วงแบล็คพิงมีอะไรที่ไม่เก่งบ้างลิซ่าสวยจังแต่เนื้อเพลงคือยังไงนะมองไกลๆก็ยังรู้เลยว่าเป็นคนดังถ้าโพส์่ากจบอย่างกาลาชินีจริงๆฉันดูแล้วขนลุกมากเลยดูวนไปนะเนื้อเพลงอะไรนี่ใครเขียนเธอควยขาเหมือนเธอสูง2เมตรเลยสงับเป็นไอดอลเกาหลีที่ร้องเพลงสไตล์ฮิปฮอปครั้งแรกที่ฉันเห็นขาเธอจิตวิญญาณฉันแตกสลายเลยนะขอประทานโทษเป็น4 2วทิที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เคยดูมาเลยลิซ่าคือคนดังจากสวงสวรรค์เธอเหมือนคนต่างชาติเลยก็เธอเป็นคนต่างชาติจริงๆนะสิลิซ่าของเเราป็นนค ในะสอะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ตกตะรึงในความสวยงามของลิซ่านะฮะแล้วก็ชมว่าน้องทเท่ทมากๆเป็น42วิที่ดีที่สุดในชีวิตบางส่วนก็ยังงงอยู่นะฮะว่าลิซ่าเอาไม่ใช่คนเกาหลีหรอเป็นคนไทยหรอนะฮะแหมสุดยอดจริงนะครับน้องผมมาแค่42วิแต่เรตติ้งรายการพุ่งสูงขึ้นเท่าตัวทําไปได้อย่างไรครับท่านผู้ชมยังไงก็ตามนะอย่าลืมไปปั่นวิวกันด้วยเพื่อความสําเร็จของน้องๆครับ